หลังฉีดวัคซีนห้ามกินอะไร ชากาแฟ น้ำอัดลมนะคะ สามารถที่จะดื่มได้ตามปกติเลยค่ะ ยาแล้วก็วิตามินที่เคยกินอยู่ประจำบอกว่าหลังจากฉีดวัคซีนไม่ควรดื่มน้ำเย็นค่ะ จริงๆแล้ว สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันในรายการหมอยามาตอบ ในตอนนี้คงมีหลาย ๆ ท่านได้รับวัคซีนป้องกันโควิด -19 กันไปแล้วนะคะ แต่ก็อาจจะมีส่วนหนึ่งที่ยังจะต้องได้รับในเข็ม 2 เข็ม 3 ต่อไป หรือบางคนอาจจะเตรียมเข้ารับวัคซีนเข็ม 1 นะคะ หลาย ๆ ท่านคงจะเคยได้ไปอ่านได้ไปฟังมานะคะ เกี่ยวกับการเตรียมตัวหรือข้อห้ามในการที่จะไปรับวัคซีนนะคะ ก็อาจจะมีหลาย ๆ ท่านที่ยังมีข้อสงสัยอยู่นะคะ วันนี้รวบรวมมาให้เกี่ยวกับสิ่งที่ห้ามกินหลังจากฉีดวัคซีนป้องกันโควิดค่ะ ก่อนจะเข้าไปชมถ้าชอบคอนเทนต์ดีๆ มีสาระต่อสุขภาพแบบนี้ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe และกดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะ ข้อแรกเลยนะคะมีคนถามมาบ่อย นั่นก็คือชากาแฟน้ำอัดลมนะคะ หลังจากฉีดวัคซีนป้องกันโควิดแล้วสามารถทานได้ไหมนะคะ แยกออกเป็น 2 กรณีค่ะ ถ้าเป็นคนที่เคยดื่มกาแฟชา น้ำอัดลมอยู่แล้วนะคะ กรณีนี้สามารถที่จะดื่มได้ตามปกติเลยค่ะ แต่ในกรณีที่เป็นคนที่ปกติไม่เคยดื่ม แล้วจะมาดื่มหลังจากที่ฉีดวัคซีน อันนี้อาจจะต้องหลีกเลี่ยงหรือว่างดไปก่อนนะคะ เนื่องจากว่าในชากาแฟน้ำอัดลมบางชนิด หรือแม้แต่เครื่องดื่มชูกำลังจะมีคาเฟอีน ซึ่งคาเฟอีนอาจทำให้ใจสั่นได้ ถ้าเราดื่มหลังจากฉีดวัคซีน อาจจะทำให้สับสน ระหว่างผลข้างเคียงจากการฉีดวัคซีนกับผลของคาเฟอีนที่ดื่มเข้าไปค่ะ ดังนั้นในคนที่เคยดื่มปกติสามารถดื่มได้ แต่ในคนที่ไม่เคยดื่มมาก่อนแล้วจะมาดื่มอันนี้ไม่แนะนำนะคะ แนะนำให้งดให้หลีกเลี่ยงไปก่อนค่ะ ข้อ 2 นะคะ ยาแล้วก็วิตามินที่เคยกินอยู่ประจำอันนี้ต้องงดไหมนะคะ จริงๆสามารถทานได้ทุกตัวเลยนะคะ แต่ในคนที่เป็นโรคเฉพาะจริงๆ แล้วสงสัยว่ายาของเรานั้นอาจจะมีปฏิกิริยาหรือทำให้เกิดผลข้างเคียงมากขึ้น อันนี้แนะนำพบคุณหมอประจำตัวได้เลยค่ะ แล้วก็สอบถามได้เลยจะได้ดูเป็นกรณีกรณีไปค่ะ ข้อ 3 นะคะ เรื่องยาแก้ปวดสามารถทานได้ไหม ในกรณีที่ไปฉีดมาแล้วส่วนใหญ่จะมีอาการปวดกับทุกคนค่ะ สามารถทานยาพาราเซตามอลได้นะคะ หรือบางคนก็ไข้ด้วยเนาะ ถ้าทานยาพาราเซตามอลไปแล้ว อาการไม่ดีขึ้นเลยยังปวดเยอะอยู่ยังไข้สูงอยู่ อนุโลมให้เพิ่มยาแก้ปวดกลุ่ม NSAID ได้ค่ะ ในคนที่ไม่มีข้อห้ามใช้นะคะ สามารถที่จะทานยาแก้ปวด NSAID ในการลดปวดหรือลดไข้ได้ค่ะ แต่ถ้าอาการเป็นมากจริงๆ หรือฉีดมานานกว่า 1 อาทิตย์แล้ว แต่ยังมีอาการปวดอาการไข้อยู่ แบบนี้แนะนำพบแพทย์นะคะ ข้อ 4 นะคะ เครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ค่ะ จริงๆ เครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์เมื่อดื่มเข้าไปแล้วก็อาจจะทำให้เกิดผลต่างๆตามมาค่อนข้างเยอะเหมือนกัน แล้วก็รวมไปถึงทำให้เกิดร่างกายอ่อนแอได้นะคะ ในช่วงหลังจากที่ฉีดวัคซีนอาจจะทำให้เกิดผลข้างเคียงจากวัคซีนได้มากขึ้นค่ะ ถ้าไปดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์โดยเฉพาะคนที่ดื่มหนักๆนะคะ ดังนั้นหลังจากฉีดวัคซีนมาแล้วอย่างน้อยสัก 7 วันงดเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ไปก่อนค่ะ ข้อ 5 นะคะ อันนี้ก็เป็นอีกกระแสหนึ่งเหมือนกัน บอกว่าหลังจากฉีดวัคซีนป้องกันโควิดแล้ว ไม่ควรดื่มน้ำเย็นค่ะ จริงๆแล้วไม่ว่าจะน้ำเย็นน้ำอุ่นน้ำร้อนสามารถดื่มได้หมดนะคะ แนะนำให้ดื่มน้ำเยอะๆมากกว่า 2 ลิตรขึ้นไปค่ะ เพื่อช่วยรักษาสมดุลของร่างกาย อุณหภูมิของน้ำไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของผลข้างเคียงที่จะตามมาหลังจากฉีดวัคซีนนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับสิ่งที่ห้ามทานหลังจากที่ฉีดวัคซีนนะคะ ก็ลองเอาไปปรับใช้ดูหรือว่าจะช่วยแชร์ให้คนอื่นๆที่จะเข้ารับวัคซีนให้ทราบกันนะคะ บางคนกลัวค่อนข้างเยอะก่อนที่จะไปฉีดวัคซีน เพราะว่าได้ยินข่าวนู่นนี่นั่นนะคะ ซึ่งถ้าเราได้ข้อมูลตรงนี้ก็น่าจะสบายใจมากขึ้น แล้วก็ปฏิบัติตัวได้ถูกต้องมากขึ้นค่ะ
ก่อนที่จะจบคลิปไปในวันนี้ ท่านใดที่ยังไม่กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องของเราช่วยกดให้ด้วยนะคะ เพื่อที่ท่านจะได้รับคลิปดีๆ มีประโยชน์ต่อสุขภาพท่านส่งตรงถึงบ้านทุกๆวันค่ะ และอีกช่องทางในการที่จะติดตามเราได้ก็คือ Facebook Fanpage บัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูก ช่วยกดไลค์และกด See First ให้ด้วยนะคะ สำหรับท่านใดที่ต้องการปรึกษาปัญหาสุขภาพเบื้องต้น สามารถแอดไลน์ได้ที่ Line OA ของเรานะคะ @bunditclinic @bunditclinic ที่ขึ้นให้ข้างล่างนี้ค่ะสำหรับท่านใดที่ต้องการรักษาด้วยวิธีกายภาพบำบัด สามารถที่จะเข้ารับการรักษาได้ที่คลินิกของเราค่ะ อยู่จังหวัดอุบลทั้ง2สาขานะคะ โทรนัดหมายจองคิวได้ที่เบอร์ 085-369-9977 ค่ะ 085-369-9977 ค่ะสำหรับวันนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ